ครับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อ สบายดี เอฟ ซี บ่าวกัปตันเนาะ สบายดีเยาอาปาลุงที่เคารพเบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้กัปตันก็ออกมานาแม่ลิงเนาะพี่น้องออกมาส่องเบิ่งน้ำเขา ออกมาส่งออกมาส่องเบิ่งน้ำยันน้ำท่วมเขาเนาะ กำลังขึ้นพี่น้องเขากำลังขึ้นกำลังแซมขึ้นแบบแบบ เขากำลังขึ้นกำลังสิงามพี่น้อง ฝนก็แม่นฝนเท่งมาอีกนี่สำสีงามเลยเขา อันนี้น้ำยังแห้งอยู่เนาะ กัปตันก็ออกมาส่องเบิ่งหน้าแม่ลิง แล้วก็สิเมื่อไถนาซอยบ่าวแพงพี่น้อง สิเมื่อไถนาซอยบ่าวแพงบ่าวแพงไถนาหุด ออกมาส่องเบิ่งหน้าก่อน แล้วก็สิเลยไปหน้าบ่าวแพงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ดูเขา เขากำลังออกงามงามพี่น้อง กำลังเขียว ตัวบ่าวกัปตันมาหว่านไว้กำลังขึ้นพี่น้องกำลังขึ้นมาหย่อมมาแหย่มกำลังงาม บ่ทีแล้วก็บ่ห่างพอดีงามเนาะตัวมาหว่านไว้ น้ำท่วมเนี่ยก็ปานนั้นมันทันละใหญ่เนาะ น้ำท่วมนำ นี่โห ไห้นี่โอ้ยไห้นี่งามคักพี่น้อง กำลังออกตัวนี้กำลังออก พาชมไร่นามื้อนี้ พาชมไร่นาเขียวสะอุ่มกำลังงามเลย เสียที่แต่บ่แม่น เสียที่แต่ยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นยามตอนแลงถ้ายามตอนแลงนี่ป๊าดโต เสียงนกเสียงเขียดจะหน้าฮ้องแอกแอกเลยพี่น้อง เขียดจีน่าหลายหลาย นี่ กัปตันก็เป่งทางระบายออกเนาะ บ่ให้น้ำมันท่วมแรง เขามันยังน้อยเนาะพี่น้องเขามันยังน้อยบ่ให้บ่ทันละครั้งน้ำเต็ม ระบายออกนำ โอ้ทางนี้เป็นเดินเป็นเดินอยู่พี่น้องสิได้สามแล้วทางนี้ ทางนี้สิได้สาม น้ำจะท่วมแห้งโพด คันเฮาบ่ตึงน้ำไว้ก็ คันเฮาบ่ตึงน้ำไว้มันก็หญ้าสิเกิดเด้พี่น้องเด้อ คันเฮาบ่ตึงน้ำไว้ก็หญ้าสิเกิด ทางที่ดีแล้ว สามเอาดีกว่าเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ดำเลยเด้เฮามีแต่ออกมาสามเอาบาดนี้ ปานน่ะหญ้ากำลังหญ้าน่ะเพิ่มขึ้นมาแล้วเด้พี่น้อง หญ้าน่ะกำลังแบบโอ้ยกระปูกัด หญ้าน่ะ แซมขึ้นมาตามเขาน่ะเป็นจีมๆเลยหญ้า ขึ้นไววุ่นๆหญ้า ไฮ่นี่ ไฮ่นี่บ่อยากออกเนาะพี่น้องไฮ่นี่ ไฮ่นี่บ่ทันได้ออก ตัวมาหว่านไว้กำลังขึ้นพี่น้องตัวมาหว่านไว้กำลังขึ้นมายอมมายอม ก็ว่าสิพอดีงามอยู่พี่น้องบัดมันขึ้น สามเอาเล็กๆน้อยๆ ไถนาซอยบ่าวแพงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อ กัปตันน่ะเป็นคนนั่น เป็นคนปากร้ายแต่มีน้ำใจเด้อพี่น้อง เป็นคนเว้าตรงไปตรงมาแต่กัปตันมีคนมีน้ำใจมักเฮ็ด มักซอยเหลือผู้นั้นผู้นี้ซอยเหลือหมู่คู่เนาะ คันเว้าให้กัปตันกัปตันก็บ่ซอยเด้อพี่น้องกัปตันบ่มักคนเว้า ให้ <laughs> กัปตันเป็นคนจริงใจตรงไปตรงมาเนาะเว้าคำใดคำนั้น งามบ่พี่น้องงามบ่ ปีนี้ท่านละปล่อยปลาเลยพี่น้องเอ้ยปีนี้ ปีนี้ท่านละปล่อยปลา ตัวนี้ตัวหวานนี่กำลังออกคือกันตัวหวานนี่ก็ ตัดมาหวานผมขึ้นเป็นจีมๆเลย ขึ้นที่เริ่มเริ่มสิงามแล้ว เริ่มสิงามแล้วเนาะตัวนี้เนาะ ปีกายนี่กัปตันเอาปลามาปล่อย แปดถุง เจ็ดแปดถุงเนาะพี่น้องเนาะ ใหญ่ไว้ไว้น้องนี่ ปีนี้ยังทันได้เห็นไผมาขายลูกปลาอยู่ปีนี้ เลยท่านละได้ปล่อยเนาะเลยท่านละได้ปล่อยปลาสามปีนี้ อืมสีดาสุกพี่น้อง อ๋อโต อืมหล่นถิ่มน้ำก็มี นี่ อืมมักสีดาสุกอืมพี่ เอ่อตัวแซ่บแซ่บพี่น้องมักสีดาต้นนี่ นี่ เดี๋ยวเก็บเมื่อก่อนเก็บเมื่อให้ลิงลิงกินก่อน โอ้สุกหลายสุกหลายหน่วยโอ้หล่นถิ่มน้ำก็มีพี่น้อง ก็ก็ก็ โอ้เลย อืม อืม เหลืองามเลยพี่น้องตัวนี้ โอ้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  โอ้สุกเหลืองามขนาดตัวนี้ มีหลายหน่วยไปจัก โอ้ยหล่น นี่มานี่หล่นพี่น้อง สุกแห้งโพดหล่น โอ้หอม อืมหอมหอม ผู้หมากหนึ่งโอ้ เดี๋ยวเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กำลังออกพี่น้องกำลังออกมายอมมาแยมโอ้กำลังงาม เดี๋ยวกัปตันกาสิจึงคลิปไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้สิเปลี่ยนเพพี่น้องไปเบิ่งหน้าโน้นบัดนี้หน้าโน้นสิว่าสิออกงามหรือบ่เนาะ หน้าโน้นว่าสิออกงามหรือบ่ ปลาตัวอันนี้หน้าไอ้แล่เนาะพี่น้องหน้าหยอดไอ้แล่ตัวนี้ งามอีหลีพี่น้องอันนี้ หน้าหยอดโอ้ยหน้าเบิกใหม่หยอดใหม่ เขาเคี้ยวงามขึ้นทนๆอันนี้หน้าไอ้แล่เพิ่นหยอดก่อนนั้นหยอดก่อนเถาพ่อเนาะ เพิ่นหยอดก่อนเถาพ่อเขาเพิ่นขึ้นงามบัดนี้แถมหน้าเบิก โอ้ยอยากมีเงินเด้เนาะพี่น้องอยากได้หน้าเบิก ให้ใหญ่ใหญ่ขั้นใหญ่มันอยู่น้ำสำสิเอาเขา ตอนนี้กำลังออกคือกันตอนนี้ก็ เสียที่แต่บ่มีน้ำพี่น้อง เสียที่แต่บ่มีน้ำมัดน้ำหน้าไว้ตื่นมายามมื้อเช้าบกเบิด ตื่นมายามมื้อเช้าบกเบิดพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเบิ่งหน้าโน้นเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ <coughs> หน้าโน้นแม่ลิง ออกทำได้แล้วเนาะ โอ้หน้าโน้นกำลังออกพี่น้อง คือบ่เห็นนะนี่ หน้าโน้นกำลังออกมาหย่อมมาแย่มมีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าเกิดหลายปีที่เพราะว่าฝนตกดี เวลาตอนไถอันคนไถนาหุดนะมันบ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ มันลุกขึ้นมาน้ำหลังบัดนี้โอ้ยหญ้า กำลังออกทางนี้ กำลังออกเป็นแถวเป็นแถวเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะกัปตันกา ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำนี้เด้อเดี๋ยวสิไปไถหน้าซอยบ่าวแพงก่อนบัดนี้ บ่าวแพงนะพี่น้องกัปตันมาแล้วทีหนึ่งบ่าวแพงไปหาเห็ด กัปตันบัดมาพ่อบังเอิญมาพ่อเขาขายลูกปลาซื้อลูกปลามาปล่อยอีกสิบห้าถุง หากันมามา มาหอดมาเจออั่นบ่าวแพงไปหาเห็ดมาหมานขนาดปุ้ย
เต็มอันเนี้ย
ปู
มีแต่ดอกใหญ่ๆแกงแซ่บๆพี่น้อง
จัดไปแกงลูกคะแนวนี่ ไทยหน้าซอยบ่าวแพงกินได้กินแกงเห็ดแล้วมื้อนี้
ได้กินแล้ว
เฮ้ยแกงเห็ดใส่ไก่เจ้าว่าคักวะ
บ่ไผพาเห็ด บ่เข้ากัน
ฮะ บ่สับหน่อไม้ส้มบ่
แม่น ไม่สมแซ่บ
โอ้ยเห็ดนะ ดอกเห็ดพี่น้อง
อันนี้ดอกบานอยู่เทิงดอกหลุมอันอยู่อยู่หลุมมันสีจูมพี่น้อง
เลือกเลือกเลือกสิขูดนี่ ขูดแกงเนี่ยเอาซ้ำมา กินเขาแล้วยาวต่อพี่น้องไทยหน้า <laughs> มือนี่
เลือกดอกบานออกพี่น้อง
บ้านออกแกง ดอกจูมนำเด้อเฮ้ย
เห็ด เห็ดอันนั้นก็
เอาดอกจูมแกงนำจัง
เห็ดเห็ดสมจักว่าคัก
กึดๆคัก
ตัวบ้านในเห็ดสม
เออ
ครับตัวบ้านเนี่ยตัวจูนคุณแม่
อืมเจ้าเอ้ย บ่แพงไปพ่อผู้เดียวเลย สะพ่อเลยกัปตันมาห้องหาแพงแพงก็ซื่อๆอยู่
ไปตั้งแต่ตีสี่
เขาว่าเบิ่งห้อง เขาว่าเบิ่งห้องบ่เห็นคนเออสงสัยไปหาเห็ดว่ะ
เอาโทรศัพท์โตบ่ ก็เดียว
เอามาสากแบตแบตบ่เบิด บ่แพงมาถอดอีกเหลือหน่อยเดียวคือเก่าอีก
วิชาที่ของเรา
เอาสายมา ถ่ายคลิปแล้วก่อน
ของเราละสากเขาเดียวเต็มสาย
อ๋อตัว
สายของเพชรของของแพงน่ะเกิดสีเต็ม
เท่เท่มึงดู สะออนเห็ดเด้ปีนี่ อืม ข้าแม่นเมื่อคืนนี่นะปุ้ยคือสิจูบุจูบูซ้ำนี่เมื่อคืนนี่นะ
ไปบ่ไหวเมื่อคืนสิหลับ
นั่งอยู่อีกแล้ว
ปาตัว
โอ้ยพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวพายแค่ยังมึงหาหลอกมึงเบิ้ลเลยแฮะ
ดอกงาม
บ่
ซ้ำสีแกงกันแนวนี่นะ
แถวนี่นะแพง
สันสีแกงหาแล้ว
เฮ็ดปวกโก้คนดอกใหญ่
ไปมา
มีแล้ว
พี่แล้วกำลังสิแกงเห็ดปวกนี่ ไผอะ
จักดี เห็ดปวกซองกับซ้ำ
บ่เต็ม
ไม่เห็นสิ้นบ่เห็นสิ้นหมูเลยตอนนี้เห็นแต่เห็ดปวก <laughs>
โอ้พี่น้อง
โอ
สาวอันเบาแพงนำเอานำเอาผู้เดียว
้ย
เห็นมันถ่ายลงแน่น่ะ
พอเอาสำแกงนะเอาออกเมื่อยไม่เถาปะเนี่ย
ไว้แกงเนาะ
เออแบ่งสำแกง ปิ้งไงปิ้งปิ้งกินนำ
เดี๋ยว แบ่งต้องเอาจุ่มๆคักๆไปแกงตอนเที่ยง
ปอด
เอาไว้ปิ้งปิ้งป่นจังว่าคักเนาะขาใหญ่ๆพี่น้อง
คักเลย บ่คักสำเฮ็ดไข่ไอ้ป่นเฮ็ดอันนี้นะ
แม่นไข่มันสิหอม
สุดยอดเลยว่ะ กินข้าวแล้วก็แล้วแต่สิได้ลงมาเลงไถนานะพี่น้องสงสัย อี พี สองแหละคลิปไถนานี่
แม่น
เพราะว่ากัปตันก็ถ่ายอันคลิปมาแต่หน้าแม่ลิงล่ะแล้วก็มาต่อต่อของบ่าวแพงเลย
ปล่อยปลาสิบห้าถุงใหญ่ไว้อยู่ดอก
เอาปลาจีน
น้องตัว ปลาจีนแห่งกันใหญ่ไว้
ปลาจีนสิบไอ้ สิบเอ็ด ปลาในสี่ ปลาไดทองสิบห้าพอดีเลย ปลาไดปีกายนี่ปลาในกับปลาจีนเนาะใหญ่เนาะ
แม่น
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ปลาไดกับปลาจีนน้องแม่ลิงปีกายนี่ สิบห้าถุงเงิน ปีหน้าเกี่ยวเขาแล้วดูดเหมือนเดิมพี่น้องสูบน้ำออกเหมือนเดิม
เดิม ดอกบานนี่ก็เลือกดอกใหญ่ๆไว้จี ทาเกลือคักๆพี่น้อง
เอ้าคือบ่ใส่กระตาตัวสิเอาเมื่อหน้าน่ะ
อืม
ตัวได้สิเอาเมื่อหน้าน่ะ
นี่
เออ
โอ้อยู่ตัวนี้สิเลือกไว้แกงด้วยนี่
อ้าว เรื่องไว้แกงบ่ใส่กระตา
บ่มันอะไรยังสิเทออก
อืม โอ้ยนี่
โอเคพี่น้อง มาฮอดส่ำนี้กัปตันก็สิปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ
สบายดีสบายดีเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง
เรื่องเฮ็ดเฮ็ดทางไหน
ถ่ายเข่ากับถ่ายเข่ากับเห็ด <laughs> โอ้สะออน